เอาแนะนำตัวครับ เปิดยังลูก เปิดแล้ว
ครับผมสิบตำรวจเอกวรวุฒิสุริธรรมนะครับผม
อยู่สภ.ไหน
สังกัดอยู่สภ.รัตนบุรีนี่แหละครับผม มื้อนี้บ่ได้มารักษาความปลอดภัยเพราะว่ามื้ออื่นเข้าเวรอยู่โรงพัก
มื้อนี้ได้สิมามวน
มื้อนี้ก็เลยสิมาเต้นอาหารครับ
ใส่น้องภูมิกับบ่เบิ่งลูกน้องเด้อบัดนี้นี่เด้อ
พ่อพ่อพ่อ
จ้า
ใครชอบเป็นนักร้องไม่เป็นตำรวจล่ะ
ลูก ตอนนี้หนูสูงเท่าไหร่ลูก
สูงเท่าไหร่วะ 154 ค่ะ เดี๋ยวโตอีกนิดหนึ่ง
จ้า กินนมเยอะๆนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ <laughs> เอาไงซื้อเหรียญซื้ออย่างลูก
ครับผมมูจักกี้นะครับผมเป็น
ปกติแล้วอยู่ที่อาชีพก็คือ
เป็นตำรวจครับ
แล้วก็มีอาชีพเสริมด้วย
ก็มีอาชีพเสริม
เดี๋ยววันสิมาสมัครนะพ่อโจนะครับ เอาเพลงอย่างลูก
เออน้องไซมอหนึ่งครับอาจารย์ครับ
มาฟังเสียงนะครับ
ปกติบ้านอยู่ไสครับเนี่ยบ้านอยู่นี่บ่
เป็นคนบ้านนี้เลยครับผมเป็นคนรัตนบุรีโดยกำเนิดครับ
โอ้รับราชการที่นี่เลยบ้านเกิดก็อยู่นี่ด้วย
ครับผม
โอเค
เป็นลูกหลานของทั้งเจ้าภาพผู้จัดงานวันนี้แหละครับ
ลูกประธานสภาอ่ะมาฟังเสียงผลงานเพลงนี้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้เกิดงานหมอลำใหญ่
ลาไปอยู่ใส่ละแฟนอายละคนหักเจ้าแปรตายยังคิดพอดอยู่คือเก่าละได้แต่กอดความเหงา ยามข้าเจ้าอยู่ไกลบอกใจไว้ว่าให้ทน ลักลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอลายหน ลอยเป็นมนไปโดนใจ เจ้าอยู่ใส ให้คืน บ้าน ลุกขึ้นก่อนซอยกันเลยครับเด้อ วันเดือนเลื่อนเป็น พ.ศ. เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลา ไปลา ปล่อยอ้ายต้องขมขื่น ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่น ละเมอเพ้ออยู่ทุกคืน คอยนานย่านกลั้นใจตาย โบราณกล่าวว่าคอยหาย เคล็ดลับบอกไปคือเอิ้นหาทางหม้อนึ่ง ยังพอถือเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หม้อนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านไกลเมืองเท่านั้น ไปมองผ้าป่ายังบ่เห็นพ่อหน้ามาหาไอ้ผู้คอย ไปที่จอยป่าตัวแอนลงดง เอาสังคมไปลองลงใจใดอยู่ใส่นอเจ้า ไอ้คนเก่าได้นอนมือไกลหน้าคนผู้เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่ทางตะโกใส่แก้วตะแกนเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนนอคนรักเรา สืบถามดูข่าวคราว คนใกล้ไกลก็ไร้วี่แวว เหลือเพียงที่พึ่งคือหม้อนึ่งพอได้เอิ้นแอว สุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้ว ที่จะได้คืนกลับคืนมา เมื่อปานคำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตา อยากให้เธอหวนคืนกลับมา หาน้ำแฟนก็แค่รอ มองหน้าใส่หม้อนึ่ง ได้นึกถึงเขาบ่ น้ำตาเริ่มคลอกำลังนอนยังยิ้ม อยู่ใส่เรือไอ้คิดหลายไอ้อยากเห็น ผู้บ่เจ้าเป็นเจ้าได้หลายคำแพง คิดฮอดเจ้าหลาย ฮักแท้ตายฮักแท้แท้ อยู่ใส่น้อคำแพง ไอ้คนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนกะเลื่อน พ.ศ. ได้ วันเดือนกะเลื่อน พ.ศ. ได้ แต่ทางหัวใจอ้ายบ่เลื่อนตำแหน่ง ความฮักความแพงก็ยังมีให้เจ้า ถึงเขาบอกแค่ไปไกล เอิ้นใส่หม้อนึ่งหาเช้าค่ำ เอิ้นลำลำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอ นั่นคืออ้าย นั่นคืออ้าย ขอบคุณกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อนะครับ
ข่อยว่าลาออกจากตำรวจมาเป็นผู้ให หมอลำรวดไป
บ่มีล่ามีแต่สิหาตืมบอกกันแล้ว
โอ้ย
เออ เอาเห็นไหมลูกหัวหน้ามาอีก
อ่ะ ได้ละ
พูดแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อขอบคุณลูกชายเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวเวียนมาเขาจะมาสนุกน้ำกันใหม่นะครับ ยึดอาชีพไว้นะครับเป็นนักร้องกับว่าธรรมดาเนาะ
อ่า
อันนี้พ่อโจฮะพ่อโจ อันเป็นยังไงน้อยกันเป็นยังไงลูกไส้
เฮ้ย
อันนี้ลูกไส้
โอ้ยลาออกจากตำรวจเนี่ยวะ
บอล่ามีแต่สิหาตื้มมาเนาะ ฮะ
อุ้งอิงว่ารับแล้ว
องค์อิงรับแล้วรับเลย อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องยูเลียนะคะ
ยูเรียลูกครึ่งบ่ลูก
ยูเลีย ลูกครึ่งค่ะ
เดี๋ยว
ลูกครึ่งฮะ
เป็นลูกครึ่ง
ยูเนียหรือยูเลีย
ยูเลียค่ะ
อ๋อยูเลีย
ปุ๋ยนี่ดิ
คือจังปุ๋ยนะคะ
เออลูกครึ่งอะไรลูก
เยอรมันค่ะ
อ๋อไทยเยอรมัน
โอ้ไทยเยอรมันโอ้ รับเลย
เอ้า
มา
โอ้ยไปให้เพิ่นร้องก่อนเนี่ย
นะ
พ่อมันชื่อหยังก่อนจ้ะ
ยูเลีย
ยูเรียลูก
อ๋อยูเลีย
จ้า
จ้ะอินซี่
อีหลัง
โอ้ยอินซี่โอ้ยเหม็นขี้งัว
โอ้ยทำไมอยากเป็นน้ำเขา
กันอินซี่ก็เหม็นขี้งัวแล้วเว้ย โอ้ย
ลุงอรุณก็ได้ค่ะ
เอาสั้นละว่า อ่ะวันนี้
เออเป็นไง
น้องยูเลียเตรียมเพลงใดมากจ้ะมื้อนี้
เออยูเรียเพลงอะไรลูก
ยูเลีย
สาวเลยยังรอ
ร้องเพลงอะไร
สาวเลย
สาวเลยยังรอ
อันนี้ลูกครึ่งเยอรมัน
เออ
อุ๋งอิงลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งอีสาน
ลองโอ้ยจบโอปิด
เราไปไหนดิ อย่าคิดว่าเราจะติดเลย
เขาลูกครึ่งไทยเยอรมันเธอล่ะ
อ่ะสาว
แม่น
ลา
เลยยัง
ละค่ะ
บ่จ้า
รอ
วันนี้มากับใครบ้างหนู
มากับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่สองคน
แม่นละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณพ่อไม่ได้มาด้วยเนาะ
คุณพ่อไม่ได้มาด้วย
ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นเวทีแบบนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น